เอาละ เอาละครับ สวัสดีครับอยู่กับผมอีกแล้วนะครับ ในวันนี้ครับเราจะมารีวิวเกม Minecraft ครับ EP ที่2ครับ หลังจาก EP ที่แล้วที่ผมเอาไปคือ EP แล้วทำผิด ผมเลยไม่เอาลงครับ ผมเลยเอามา EP 2ครั้งนี้ผม จะยาวไปถึง EP ที่15หรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะ มาเริ่มเล่นกันเลย เฮ้ย วันนี้ครับดูครับเต็มเลย ไอ้ อ๋ออิ่ม
มันจะตัวแตก ดูจากเลือดแล้ว
โอเคเดี๋ยว
เลือดจะหมดแล้วเนี่ย
เพื่อนผมนะครับเป็นผู้หญิงก็กำลัง เล่นตกปลา ถ้ามีเสียงรบกวนขอโทษด้วยเพราะข้างนอกเล่นอะไรกันไม่รู้ โอเคได้แครอทมาแล้ว เหมือนจะมืดแล้ว หรือ บ้านดิ เฮ้ย ไม่ค่อยสบาย บ้าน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  บ้านที่อยู่หลังไหนกันเนี่ยฉันบอกอ๋อนี่ไง ดาซัก ดาซัก แท่งมันสักหนึ่งแท่ง
EP อะไร
ลอง EP แท่งดีกว่า EP 2
สองไปแล้วนี่
เอ้ย2เอาไปแค่ครึ่งคลิปเอง ผมลงใหม่ โอ้ อุ๊ย กินก่อน ปุ๊บ เก็บ เก็บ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  โอเค เก็บ เก็บเก็บให้หมดเก็บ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  เก็บเก็บเก็บ
นั่นคือสะพานเรียงโก้สะพานที่เก่าแก่ที่สุดที่เอาไว้ข้ามแกรนด์ทันเนล ทำไมแถวนี้คนถึงพลุกพล่านจังเลย ว้าว มีทั้ง
โอเค ช่วยด้วย ผมจะเปิดประตูไว้นะอ่ะ แล้วผมจะหาอะไรก็ได้ครับ มาล่อ โอ้ย ผมว่าเดี๋ยวผมลงเหมืองสักนิดหน่อยก็ได้เนาะไป จะ ตอนแรก ที่ต้องลง ซื้อไป เพื่อนจะสงสัยจะกดอะไรสักอย่าง จะไปดูกันอุ้ยจะอุ้ยมาครัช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  ครัช ออกไป ใครรู้วิธีลงจากม้าบ้างอะ รู้วิธี แถว รู้วิธีออกจากม้าไหมเนี่ย โหไม่เห็นมีเลย What the fuck มืดว่ะ โอ้ย โอ้ย ช่วยของตัวเอง เนี่ยคือจะอันนี้ของตัวเอง โอ้ย สำหรับ EP นี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ